สวัสดีค่ะเจ๊พร ขอบคุณนะคะ มาเป็นไลฟ์แรกเลยนะคะ วันนี้พามาเที่ยวชมสวนนะคะ ข้างที่ทำงานนะคะ เจ๊พร ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานนะคะ ลองขึ้นดู <laughs> ก่อนสู้งานต่อนะคะ ขอแป๊บหนึ่ง เพิ่งกลับมาจากบ้านนะคะ พี่เจ๊พร เราขอสัก 55 นาทีนะคะ พามาชมบรรยากาศข้างที่ทำงานนะคะ สวัสดีค่ะแม่อ้อย ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ ก็เป็นข้างที่ทำงานนะคะ แม่อ้อย นี่ค่ะ แล้วก็จะมีรั้วกั้นนะคะ แล้วข้างๆก็จะเป็นสวนไม้สวนประดับนะคะ เลิฟสองขอบคุณนะคะ แม่อ้อย ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ก็จะงานเยอะหน่อยนะคะ มาเดินชมนะคะ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะคะ เขาจะทำเป็นฝั่งตรงข้ามนะคะ จะปลูกสวนแบบนี้หมดเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ดอกไม้ไม่ออกเนาะ มีแต่ใบไม้นะคะ พี่ทิพย์ขอบคุณนะคะ พี่ทิพย์ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ แม่อ้อยก็ทักทายพี่เจ๊พรนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่เจ๊พรแม่อ้อยพี่ทิพย์นะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ แม่อ้อยมาอยู่ว่าเดินทางไปไหนคะ <laughs> อ๋อ ตอนนี้มากลับมาทำงานแล้วนะคะ มาทำงานต่อนะคะ เพิ่งกลับจากบ้านนะคะ แม่อ้อย แม่อ้อยนะคะไปไหว้จากพี่ทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะน้องทิพย์นะคะ จากแม่อ้อยนะคะ พี่ทิพย์ก็เจ๊พรไม่ไหว้นะคะ น้องสาววิบจ้านะคะ ขอบคุณนะคะ พี่สาวกมลรัตน์นะคะ วันนี้พามาเดินเที่ยวชมต้นไม้สวยๆนะคะ เลิฟซีขอบคุณนะคะพี่ทิพย์ พี่ทิพย์ไปไหว้นะคะ พร้อมหัวใจนะคะ จากพี่เจพรนะคะกมลรัตน์ไปไหว้นะคะ จากพี่ทิพย์นะคะ เลิฟสามนะจ้าน้องสาวขอบคุณนะคะ พี่สาวกมลรัตน์นะคะ กลัวพี่ๆลืมนะคะ <laughs> ได้ขึ้นไลฟ์นานนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ ก็จะพยายามนะคะ ไปหาหลังบ้านนะคะ ไปไม่ทั่วถึงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่จะไปให้ครบนะคะ น้องกมลรัตน์ไหว้พร้อมหัวใจนะคะ จากพี่เจพร แม่น้องเลสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่น้องเลที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ แม่อ้อยขาไหว้นะคะ พร้อมหัวใจนะคะ จากพี่เจพรนะคะ เจพรสวัสดีค่ะนะคะ จากแม่น้องนะคะ แม่อ้อยสวัสดีค่ะ จากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ พี่ทิพย์สวัสดีค่ะ จากแม่น้องนะคะกมลรัตน์สวัสดีค่ะ จากแม่น้องนะคะ แม่น้องไหว้พร้อมหัวใจนะคะ น้องแม่น้องไหว้จากพี่ทิพย์นะคะ พี่เจ๊พรสวัสดีค่ะ จากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ จอดก่อนนะคะ ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวก่อนโอเคค่ะ แม่น้องจอดได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ กำลังใจจากแม่น้องขอบคุณนะคะ คุณทิพย์สวัสดีค่ะ จากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ ทองเจือนะคะสู้ๆขอบคุณนะคะ ใครเนาะทองเจือขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ คิดถึงน้องสาวมากเลย คิดถึงพี่สาวเช่นกันนะคะ <laughs> ไม่ได้เจอหน้าไม่ได้ทักทายพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านคิดถึงนะคะ ช่วงนี้ทำงานสองที่นะคะ ต้องวิ่งนะคะ วันหนึ่งวิ่งสองที่นะคะ บางที่ก็เข้าเช้าบางวันก็เข้าบ่ายนะคะ วิ่งสลับกันนะคะทำงานสองที่นะคะ เหนื่อยด้วยนะคะ ตากแดดนะคะทำงานตากแดดเนาะเราต้องสู้กับแดดนะคะ ช่วงนี้แดดร้อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะ